สวัสดีครับผม
มาทำอะไรไว้เป็ด
ผมอยากจะมาแก้แค้นพี่ที่พี่ตบผมวันนั้นไง
แคลรี่เม็ดส้มผมไม่ว่างอ่ะผมมีเซอร์ไพรส์พ่อครับ
มึงยังจะมีเซอร์ไพรส์อะไรกับกูอีกเหรอวะ
ใช่พ่อแต่
เดอะเป็ดเดอะเป็ดแล้วไงเดอะเป็ดแล้วไงวะหมดเวลาของราชา carry แล้ว
ผมว่าอยากแก้แค้นพี่พร้อมหรือเปล่า
มึงก็มาดิวะไอ้น้องทรพีมึงเอากิจไปเลย
เฮ้ยบ้าว่าเอา
แต่มึงเอาไอ้เหี้ยต่องไปด้วย มึงเอามันไปด้วยนะ
ต้องถามน้องกิจก่อนไหวไหมครับถ้ามีต่องด้วย
เฮ้ยชิวๆพี่เมื่อกี้ผมก็แบกไหวนะไม่รู้สึกตึงอ่ะคือเอาอยู่อ่ะพี่
พูดนี้พี่ก็ชื่นใจ
มีฝั่งไหนให้เลือกบ้างอะพี่ก็คือมีฝั่งพี่วีกับฝั่งกิจใช่ป่ะอ๋อถ้าถามผมนะในฐานะที่ผมสนิทกับพี่วีแล้วเล่นกับพี่วีมาตลอดผมไปอยู่กับกิจครับผมไปอยู่กับกิจครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้สัตว์มึงมาอยู่กับกูมึงมายืนกลางให้กู
เห็นดอยเซอร์ออนอยู่
ชวนมาได้ป่ะ ไอ้เหี้ยเขาลงไฟไว้ไอ้เหี้ย มึงจะได้รู้กูต่อให้มีทั้งกิจทั้งดอยเลยเอาต๋องไปถ่วงดุลก็พอ
โอ้สี่นะบนสี่เลย
70โอเคสายเลย
สี่เลยกิจจะไปเอาบูใช่ไหม ไอเอลสูยังอยู่พี่อยู่
ล็อกซี่ลงล่าง
โอ้โหกูไม่ไหวนะไอ้สัตว์ฮะมึงยิงเหี้ยอะไรกูนักหนาไอ้เวนมึงยิงอะไร ไอ้สัตว์ยิงกูจังฟิลเดอะซันเนี่ยมึงยิงกูจังฮะ
ตาบ้านเลยบอกพี่ให้พี่มั่นใจดีว่าเกมนี้พี่จะได้ล้างแค้น
ไม่รู้เลยไม่รู้เลย ตรงเกมมันเท่าๆอ่ะ แต่เราต้องไปปั๊มล่างหน่อยวะพี่ครับ เกิด ติดแท็บด้วย บัตครึ่งหลอด
มันฟิกจับพี่อีกแล้วโอ้ยแม่งเอ้ย แค้นแค้น
โดนคอมโบจับไปลาก
บัตตายบัตตาย
สวยมากกิจน้องรัก
ออกล็อกคิวชิ้นแรกเลยนะ
พอตาย
เฮ้ยกิจน้องรักโหดเกิน
กูกล้าเล่นเพราะมันพี่นี่
เขาจะลงล่างอีกนะครับระวัง
พี่ผมจะ save สุดฤทธิ์
ต้องไปตายเลยครับ
เรียบร้อย ไอ้บัสโดนไปแล้ว
แยกคนแล้ว แยกคนแล้วเจ็บ
เฮ้ยมันจับทาจิเลย มันจะไหลสอง
ได้ไว้
อุ้ยพักออกโอ้โหแม่ง ความบัส
เนาะข้ามไม่ได้ละงั้นเท่าผมพี่ได้
เอาอีกแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรขโมยไม่ขโมย
ครับ ต้องสิ้นแล้วแหละต้องสิ้นแล้วล่ะอุ้ย จับกูอยู่แน่น รอพี่กลายร่างเป็นมหาเทพ
ต้องไปให้ถึงนะ
โอ้ยตัวนี้แม่งดักเก่งนะ
สองจับแล้วสองจับแล้วมันสองจับแล้ว
ลูดอยู่ลูดให้ใจแล้วจะหายเรียบร้อยสุดยอดมาก ยิงแบบหน้าด้าน
ตายตาย
ยิงแบบไม่มีป้อม
อันติ แล้ว
บัต
ไม่ได้นะได้นะได้นะตัวเดียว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 
บัตมาบัตอยู่ที่
ลงแล้ว
แบบหน้าด้านยิงแบบหน้าด้านยิงแบบหน้าด้าน
พอแล้วพอแล้วพี่ครับมันมีจับนะ
เออ
หน้าด้านคนจะเอา
มีจับตัว มาก่อนก็ได้ปะ
ก่อนเนี่ย
พี่พร้อมแล้วพี่อยากยิงมากตอนเนี้ย
เดี๋ยวจับกันมันน่าจะไปรีบ
ได้เลย
ปิดไงกิจระวังนะ
เฮ้ยมันโดดใส่เวเลสเฉยเลยว่ะตัวนี้
ไอเลเตอร์ไปติดนะ
ใช่
เฮ้ยมันดุเกินอ่ะ
ไอเตอร์ติด
ต้องตายแล้วแหละต้องตายแล้ว
สามตัวเตะสามตัว
ไม่ตายไม่ตายผมไม่ตายผมไม่ตาย
เรียบร้อย คิวแรกมาแล้ว
เรียบร้อยฮะ
เล่น17นาทีเพิ่งได้คิวแรกแครี่อะไรเนี่ย
สี่สี่บนสี่ล่างดันได้เลย
ได้นะอย่างนี้บวกได้แล้วนะมีบัตอะ ค้ำได้แล้วนะ damage พอนะ
พุ่มเลสนะ
วิ่งเดี๋ยววิ่งเข้าให้
ระวัง มีครบเลย
พี่โย
ผมยิงให้ครับผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
ผมตายผมตาย เหี้ย
ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
มันไม่ได้เล่นตรงนั้นว่ะมันรอผมสัตว์เลเตอร์
ผมยิงอยู่ผมยิงอยู่
ป้อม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 กลาง
กลาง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 
ป้อม
กลางกลาง พอเลยนะติแล้ว
ล้างให้แป๊บ ไม่ยากแล้ว
ถอยเลยถอยเลยพอเลยไม่มีอติพอเลยไม่มีอติ
ยิงอยู่โอ้ยโดนจับแม่งเอ้ยอีกนิดนึงโอ้โหเต็มหน้าเลยตองกลับก่อนตองกลับก่อน
พี่ชอบ ไปถอยเลยครับรอเคลียร์เว็บเดียว
19 นาทียังไม่ได้ยิงเลยเอ้ยแม่งดักอีกแล้วว่ะ
เอ้ยข้างหลัง บัตอยู่ไหน แต่ฟอร์เรนอยู่บนนะ
ทำบนแล้วอะสี่สี่
เปิด
เฮ้ยมัน
ห้าสี่ห้าสี่
ล็อกซี่จับไปแล้วนะ
ดูไปช็อปหน่อยดูไปช็อป
จับสองแล้วจับสองแล้ว
เปิดก๊อตได้นะ
ตีเลยตีเลย
เอาไงก็ล็อกเข้ากลางแล้ว
ต้องไปดูต้องไปดู
เฮ้ย
เอาเอลสุเรียนเทียมเคลียร์ไว้นั่นน่ะ
เอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะ
มาผมกำลังมา
แค่ไล่แค่ไล่ก็พอแล้วบางที
กินมา เฮ้ยไฟเตอร์
ไม่ถึงเอาเลยถ้าถึงเอาเลย
จับแล้วมันฟิกแล้วมันฟิกแล้วเลเตอร์ฟิกแล้ว
แต่มันยังไม่ได้จับอะ
ไม่
ที่มัดเข้าหลัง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 
ไล่ไปพี่จ๊อบไล่ไปถ้ามันพี่เดี๋ยวผมตีให้
ข้างหลังข้างหลังโดนหลังโดนดูหลังนะดูหลัง
โอ้โหสองตัว มัดจะตาย
ตายตายตายชนะชนะละ
เดี๋ยวนะ มัดตายฟอเรนฟอเรนเกิดฟอเรนเกิดฟอเรนใจแล้ว
ตาย บอลเลนบอลเลน บอลเลนตาย
สวย
มาดิ
เรียบร้อย
เรียบร้อยไปดิ
เฮ้ยเฮ้ยพี่วีดูเลือดสวนว่ะ
เฮ้ยมันกดเลือดใหญ่ไปแล้วพี่ดูเลือดไปแล้ว
พี่วีทำอะไรพี่วีพี่วีพี่วีตายตายพี่วีตายเหอะตายเหอะพี่วีตายเหอะตายเป็นไง
ฆ่าฆ่าฆ่ามาฆ่าก่อนมาฆ่าก่อน
เหลือคนเดียวเอาคาบ้านเอาคาบ้าน
ชาวบ้าน ชาวโบเกมมิ่ง
เย้ แก้แค้นแล้ว
มันจับเพื่อนมันก็ตาย
ในที่สุดผมก็ล้างแค้นได้แล้วพี่วี
บอกเขาในตัวเราก่อน
คือทีมกูเนี่ยหยิบมาแล้วแบบเอลสูอ่ะมันจะเล่นแต่มันเสือกไม่มีตัวกูเนี่ยเล่นเอลสูทั้งชีวิตเนี่ยไม่ถึง10 เกมมึงเห็นกูไหมกูซูมโดนมึงไหม
นี่กู
ไม่รู้แหละพี่นักกีฬาพร้อมเสมอผมนับผมถือว่าผมล้างแค้นพี่ได้แล้วผมนับถึงแม้ผมจะได้คิวเดียวก็เหอะผมนับ
กูขออีกทีได้ป่าวะ
อะไรนะ
แต่กูขอดอยเซอร์กูขอดอยเซอร์
เอาละ งานกูก็เลย
ได้เลยพี่จะไป